คุณยายทองมาแต่เช้าได้อะไรคุณยายทอง
อ๋อใช่ให้
โอ้เอ็มร้อยแล้วก็ปลากระป๋อง
ไอ้ชื่อไอ้พ่อ
อันนี้ชายให้ตังมาซื้อ
ใช่
เออเงินเดือนออกคุณชาย
ไม่รู้
เออนี่คุณยายทองมาแล้วพี่น้องเอ้ยนี่
ไม่ได้ถามเขาเคยจะมาหอยเลยนึง
เออ เออให้100ดีแล้วได้ลูกชาย
ไอ้ชื่อ อะไรจะกินข้าว
ชายขยันชาย เออ วันนี้
เอาน้ำมันขวดใหญ่
น้ำมันขวดใหญ่1 ขวด ครับ ตักเอาเลยนะลูก
พี่
นะ
อ่ะพี่
นี่นะ เออ
เลี้ยงเมียได้มั้ย
ฮะ โอ้หัวจะปวดคุณยายครับ เอา